สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิกินข้าวกับอัน ลวกหมูจุแจ่วส้มเด้อพี่น้องเด้อ นะคะ นี่แก้วเฮาแก้วบักพริกผงพี่น้องส้มๆจะแซ่บบ่ พี่น้องมากินนำกันเด้อจ้า ผัก ผักกินกับแจ่วก็มีอัน ลวกดอกผักแคพี่น้องเห็นบ่ ลวกดอกแคนะคะดอกแคปลาเฮาพี่น้อง แซ่บๆนำกันเด้อจ้า มา จุ จุส้มๆแซ่บๆนะคะพี่น้องค่ะ ดอกแคปลากับลวกลวกพอดีพอดีไหม พอดีกินแซ่บๆเลยพี่น้อง มาเด้อจ้ามาเด้อจ้ากินนำกัน เห็นบ่ นะคะ หิวข้าวเด้พี่น้องมันสวยแล้วเนาะ มันสายเกินไปแล้ว จุ จุแจ่วส้ม พี่น้อง นัวนัว เอาออกเนาะ ตั้งบ่ได้ พี่น้อง เกสรนี่ยังมันก็บ่ออกเด้อพี่น้องกินเลย แต่ว่ามันเป็นยา ขมอำลำจังหน่อย แซ่บ แซ่บแซ่บ แบบ นัวนัวนัวคักแซ่บแฮง มาพี่น้องมา อืมกัน พี่น้อง อยู่สวนยางมาทันมา พี่น้อง ทำดอก กินกับลาบก็แซ่บ ลวกใหม่ๆเลยพี่น้อง กินกับลาบงัวก็แซ่บ โอเค บ่ได้เอาดอกสดๆให้เบิ่งเนาะ พี่น้อง ลวกแล้วจังให้เบิ่งมันก็เลยสีสันบ่ค่อย สวย แซ่บเลยพี่น้อง ขา มามากินข้าวหิวข้าว พี่น้อง หิวข้าวหลาย คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบายค่ะ